สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์ป หก กันนะคะ ในเรื่องของชนิดของประจุไฟฟ้า และการเกิดไฟฟ้าสถิตค่ะ เรามารู้จักชนิดของประจุไฟฟ้ากันนะคะ แล้วก็มารู้จักกันว่าเกิดไฟฟ้าสถิตนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร เราไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่า มาดูที่ประจุไฟฟ้าก่อนนะคะ ประจุไฟฟ้ามีสองชนิดด้วยกัน ก็คือเป็นประจุไฟฟ้าบวก และประจุไฟฟ้าลบนั่นเองนะคะ ประจุไฟฟ้าบวก อ่า เขาบอกว่าถ้าประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกันเนี่ย ก็จะผลักกันเมื่อมาอยู่ใกล้กัน ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าประจุไฟฟ้าที่ต่างกัน ก็คือบวกกับลบต่างกัน เห็นไหมคะ ก็จะดึงดูดกัน แต่ถ้าลบกับลบก็จะผลักกันเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถสรุปได้เลยว่าประจุไฟฟ้ามีสองชนิด คือประจุไฟฟ้าบวกและประจุไฟฟ้าลบ ใช่ไหมคะ อ่า อีกข้อนึงนะคะที่ควรจำก็คือว่าประจุไฟฟ้าชนิดเดียวกันจะผลักกัน และประจุไฟฟ้าต่างชนิดกันจะดึงดูดกันนะคะ นักเรียนดูภาพ อ่า แล้วก็ดูในช่องสีที่เป็นสีสีที่คุณครูทำไว้ให้นะคะ อ่า ดูในช่องที่เป็นกอไก่ที่เป็นสีเหลืองนะคะ ช่องสีเหลืองอันนี้จะเห็นว่าภาพเนี่ยก็คือขั้วบวกกับขั้วบวกนะคะ ประจุไฟฟ้าบวกกับประจุไฟฟ้าบวก ใกล้กันสังเกตลูกศรว่าจะผลักออกจากกันนะคะ พอมาที่ขอไข่สีเขียวๆ ประจุลบกับประจุลบเป็นไงคะ ประจุลบกับประจุลบก็จะผลักกันเช่นเดียวกันนะคะ แต่พอมาที่คอควายสีชมพูค่ะ ช่องสีชมพู ประจุบวกเจอกับประจุลบ ปรากฏว่าเป็นยังไงคะ ดึงดูดกันนั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปเรามาดูอำนาจไฟฟ้านะคะ ประจุไฟฟ้าเป็นปริมาณทางไฟฟ้านะคะ จากภาพเนี่ยคุณครูจะนำภาพมาให้ดูสามภาพด้วยกันนะคะ เป็นก้อนกลมๆสามก้อน เอ๊ะ มันคืออะไรนะคะ เราไปดูกันนะคะ ลักษณะก้อนกลมๆนี้คุณครูจะแทนเป็นวัสดุนะคะ เป็นวัสดุอย่างใดอย่างหนึ่งล่ะนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง ทีนี้วัสดุก้อนแรกของคุณครูเนี่ย คุณครูจะเอ่อเขียนเป็นประจุบวกไว้รอบๆทั้งหมดนะคะ หมายความว่าวัสดุก้อนนี้มีอำนาจทางไฟฟ้าเป็นประจุบวกนั่นเองนะคะ ต่อไปด้านขวามือนะคะ อันนี้จะเป็น วัสดุก้อนหนึ่งอีกก้อนหนึ่ง แต่คุณครูเขียนบริเวณรอบๆเป็นประจุไฟฟ้าที่เป็นขั้วลบนะคะ ซึ่งเป็นขั้วลบทั้งหมดเลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันตรงกลางคุณครูไม่ได้เขียนอะไรไว้เลย แต่คุณครูเขียนว่าเป็นกลางทางไฟฟ้านะ มันคืออะไร เป็นกลางทางไฟฟ้านะคะะย้อนกลับมาดูใหม่นะคะคำว่าประจุบวกก็หมายความว่าในวัตถุชิ้นนั้นจะต้องมีประจุไฟฟ้าที่มีประจุบวก มากกว่านะคะ หรือว่าประจุบวก ทั้งหมดเลยเห็นไหมคะ เป็นประจุบวกทั้งหมดเลยในนี้ และก็ขวามือนะคะจะเป็นประจุลบ มากนะคะ ทั้งหมดเลยก็จะเป็นประจุลบเช่นเดียวกัน ดังนั้นอำนาจทางไฟฟ้าของวัตถุสองชนิดนี้นะคะ ก็คือเป็นไปตามที่เขียนไว้เลยนะคะ ถ้าประจุบวกเยอะกว่าก็จะมีอำนาจทางไฟฟ้าเป็นบวก ถ้าประจุลบมากกว่า เราก็จะเป็นเราก็จะได้เป็นประจุไฟฟ้าเป็นลบ ส่วนวัสดุก้อนนี้นะคะที่เขาบอกว่าเป็นกลางทางไฟฟ้าคืออะไร โดยปกติแล้วนะคะ วัสดุทุกชนิดเลยจะมีค่าความเป็นกลางทางไฟฟ้านะคะ ดังนั้นตัวนี้ค่ะคำว่ากลางทางไฟฟ้าก็คือหมายความว่าต้องมีประจุบวกและประจุลบในปริมาณที่เท่าเท่ากันนะคะ ต่อไปนะคะมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้คุณครูก็จะทำเป็นวัสดุเป็นสามก้อนมาให้นักเรียนเหมือนกัน ก้อนแรกเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ วัสดุชิ้นนี้นะคะ เขาบอกว่ากอไก่มีอำนาจทางไฟฟ้าเป็นลบ เราย้อนขึ้นไปดูสิคะว่ามีอำนาจทางไฟฟ้าเป็นลบคืออะไร จากเมื่อสักครู่ที่เราเรียนมาเมื่อสไลด์ก่อนใช่ไหมคะ ถ้าแสดงว่ามันมีอำนาจทางไฟฟ้าเป็นลบ แสดงว่ามันต้องมีประจุไฟฟ้าที่เป็นลบมากกว่าใช่หรือไม่ ดังนั้นเราลองมาดูนะคะว่าวัสดุชิ้นนี้นะคะ ก้อนนี้นะคะว่ามันจะมี ลบเนี่ยนะคะ ประจุลบเนี่ยกับประจุบวกอันไหนมากกว่ากัน เราลองนับดูนะคะ ประจุลบก็จะมีหนึ่ง มีสอง มีสาม มีสี่นะคะ แต่ประจุบวกมีเท่าไหร่ ประจุบวกมีหนึ่ง มีสอง ดังนั้นประจุบวกมีแค่สอง ประจุลบมีสี่ ดังนั้น จึงมีอำนาจทางไฟฟ้าเป็นลบนั่นเองนะคะ พอมาขอไข่ค่ะ เรามาดูขอไข่ มีอำนาจทางไฟฟ้าเป็นบวกอ่ะพอเขาบอกว่ามีอำนาจทางไฟฟ้าเป็นบวก เราย้อนขึ้นไปดูสิคะ จริงไหมนะคะ เราก็ดูว่าไอในก้อนกลมๆเนี่ยค่ะ ในวัสดุชิ้นนี้ค่ะ มันจะมีประจุไฟฟ้าที่เป็นบวก กี่กี่กี่ประจุนะคะตามที่เราดูแล้วมีกี่ประจุคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าประจุมีประจุลบเท่าไหร่คะหนึ่ง สองดังนั้นเมื่อเปรียบเทียบกันแล้วประจุบวกมากกว่าประจุลบดังนั้นวัสดุก้อนนี้ก็จะมีอำนาจทางไฟฟ้าเป็นบวกนั่นเองนะคะส่วนอำนาจทางไฟฟ้าเป็นกลางนะคะ ก้อนตรงกลางเมื่อสักครู่นะคะสไลด์ก่อนมีอำนาจทางไฟฟ้าเป็นกลางหมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่า ต้องมีประจุบวกและประจุลบ ในปริมาณที่เท่าเท่ากันนะคะอันนี้เราลองมานับดูสิคะว่า บวกกับลบเท่ากันไหมอ่านับนะคะบวกนะคะประจุบวกหนึ่ง สอง สาม สามประจุค่ะและมานับประจุลบค่ะว่ามีสามประจุไหมหนึ่ง สอง สาม สามประจุเช่นเดียวกันดังนั้นนะคะทั้งประจุลบและประจุบวกมีค่าเท่ากันจึงมีอำนาจทางไฟฟ้าเป็นกลางนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูไฟฟ้าสถิตคืออะไรกันบ้างนะคะไฟฟ้าสถิตเขาบอกว่าเกิดจากการที่ประจุไฟฟ้าบนผิววัสดุไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าคำว่าไม่เป็นกลางทางไฟฟ้าหมายความว่ายังไง คือแสดงว่าประจุบวกและประจุลบไม่เท่ากันนะคะแต่ถ้าประจุบวกและประจุลบมีปริมาณเท่ากันเราจะเรียกว่าความเป็นกลางทางไฟฟ้าถูกไหมคะซึ่งโดยปกติแล้ววัสดุทุกชนิดจะมีค่าเป็นกลางทางไฟฟ้า ยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดเราจะสร้างให้มันเกิดแรงไฟฟ้าขึ้นมานะคะโดยการขัดถูหรือว่าแตะสัมผัสนะคะโดยการขัดถูหรือว่าแตะสัมผัสให้วัตถุสองชนิดเนี่ยนะคะเอามาถูกัน พลังที่เกิดจากการขัดสีกันเนี่ยค่ะทำให้ประจุบนผิววัสดุเนี่ยนะคะเกิดการแลกเปลี่ยนกันค่ะ โดยจะเกิดขึ้นกับวัสดุประเภทที่ไม่นำไฟฟ้าหรือที่เราเรียกว่าฉนวนไฟฟ้านั่นเองนะคะพวกยางพวกผ้าพวกพลาสติกได้หมดเลยนะคะซึ่งการที่ขัดถูกันนี่แหละค่ะที่เราเรียกกันว่าการเกิดไฟฟ้าสถิต ทีนี้เรามาดูไฟฟ้าสถิตในชีวิตประจำวันที่เราเห็นบ้างนะคะว่ามีอะไรบ้างนะที่เราเห็นกันบ่อยๆก็คือการหวีผมในตอนเช้าเวลาเราหวีผมเราจะสังเกตได้ว่ายิ่งอากาศหนาวนะคะเราก็หวีผมไปผมก็ติดหวีขึ้นมานะคะเป็นเพราะอะไรนั่นแหละค่ะก็คือเกิดการ แลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้าระหว่างหวีกับ กับเส้นผมของเรานะคะ เพราะว่าเส้นผมของเราก็มีประจุไฟฟ้า หวีก็มีประจุไฟฟ้านะคะ เมื่อทั้งสองมาเกิดการเสียดสีกันทำให้เกิดประจุไฟฟ้าเกิดขึ้นนะคะ มีการแลกเปลี่ยนถ่ายเทประจุไฟฟ้าเกิดขึ้นนั่นเองนะคะะต่อไปค่ะ มาดูที่เป็นผ้าขนสัตว์ ผ้าขนสัตว์ถูกับแท่งอำพันหรือว่าเป็นแท่งตัวนี้จะเป็นแท่งเหมือนแท่งพลาสติกนะคะ เมื่อถูกันไปเนี่ยนะคะ ถูถูไปจริงๆแล้วเนี่ยในวัสดุสองชนิดคือจะมีค่าเป็นกลางทางไฟฟ้าใช่ไหมคะอ่าคุณครูบอกว่าตัวนี้เป็นกลางนะ ตัวนี้เป็นกลางนะ และเมื่อเราถูกันไปค่ะ เราถูถูถูกันไปเรื่อยๆ จะเกิดประจุไฟฟ้าที่เป็นขั้วลบเนี่ยค่ะ จากขนสัตว์นะคะ จากขนสัตว์มาหาแท่งอำพันนะคะ วิ่งมาหาที่แท่งอำพันทำให้แท่งอำพันเนี่ยนะคะ มีประจุไฟฟ้าเป็นลบ ซึ่งจะทำให้ ทั้งผ้าขนหนูและก็แท่งอำพันเกิดการดูดกันนั่นเองนะคะ ก็คือขั้วลบกับขั้วบวกเห็นไหมคะ พอนำมาใกล้ๆกันก็จะเกิดการดูดกันนั่นเองนะคะะมาดูอีกภาพหนึ่งค่ะ อิเล็กตรอนย้ายที่นะคะเขาบอกอิเล็กตรอนย้ายที่ด้านซ้ายไฟฟ้าบวกเพิ่มขึ้น ด้านขวาไฟฟ้าลบเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือลักษณะ ฝั่งนี้นะคะเป็นขั้วบวก ฝั่งนี้เป็นขั้วลบ สมมุติว่าเกิดการขัดถูการขัดสีกันนะคะ มีการแลกเปลี่ยนอิเล็กตรอนกันนะคะ ฝั่งนี้ทำไมถึงเป็นขั้วบวก ก็เพราะว่าฝั่งนี้วัสดุชิ้นนี้นะคะ จะมีประจุไฟฟ้าบวกมากกว่านะคะ ฝั่งนี้เลยเป็นไฟฟ้าบวกเพิ่มขึ้น และเมื่อบวกมากกว่าอีกฝั่งหนึ่งลบมากกว่า เมื่อเข้าใกล้กันเกิดอะไรขึ้น ก็เกิดการ อิเล็กตรอนมีการย้ายที่ก็คือแลกเปลี่ยนกันนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะสามารถเกิดเป็นลักษณะของเหมือนไฟฟ้าช็อต ได้นะคะ แป๊บหนึ่งอย่างนี้นะคะ เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนหรือว่าถ่ายเทประจุไฟฟ้านั่นเองนะคะ ส่วนลูกลูกโป่งกับเส้นผมก็เช่นเดียวกันนะคะ ลูกโป่งกับเส้นผมก็มีลักษณะคล้ายๆกันกับหวีแล้วก็เส้นผมของเรานะคะ เมื่อเราเอาลูกโป่งไปถูกันกับผ้าขนสัตว์นะคะ ภายในลูกโป่งก็จะเกิดเป็นประจุไฟฟ้าเกิดขึ้นนะคะ ประจุไฟฟ้าลบเกิดขึ้น และเมื่อผมของเรามีประจุไฟฟ้าบวกนะคะ มันก็จะมีการดูดกันนั่นเองนะคะ หรือเราเรียกว่ามีการถ่ายเทประจุนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการแก้ การเกิดไฟฟ้าสถิตในชีวิตประจำวันกันบ้างนะคะ ว่าเราจะแก้ยังไง เวลาเราเดินไปเราจับลูกบิดประตูทำไม ลูกบิดประตูถึงช็อตเราเราควรจะทำยังไงนะคะ ประการแรกเลยเราก็ควรที่จะดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ไม่ให้ผิวแห้งนะ เพราะการที่ผิวเราแห้งเนี่ยจะทำให้มีการแลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้า มีการถ่ายเทประจุไฟฟ้ากับวัสดุที่เราจับนั่นเองนะคะ สิ่งที่ทำได้ก็คือกินน้ำเยอะๆนะคะ ทาโลชั่น แล้วก็ฉีดพวกสเปรย์กำจัดไฟฟ้าสถิตนะคะ มีมีสเปรย์พวกฉีดพวกนี้นะคะทำให้ผิวเรามีความชื้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็เอาเครื่องประดับหรือว่าเครื่องกุญแจเนี่ยแหละค่ะ เวลาเราไปจับกับลูกบิดประตูเนี่ย เราก็เอากุญแจไปแตะก่อน เพื่อจะให้มันเนี่ยถ่ายเทประจุไฟฟ้า แล้วค่อยเอามือไปจับนะคะ มันถึงจะช่วยได้นะคะ อันนี้เป็นวิธีการแก้นะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูก็ขอฝากให้นักเรียนไปทบทวนบทเรียนนะคะ ส่วนวันนี้ ก็ขอฝากการเรียนการสอนไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันคาบถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ